ดาก้ากำลังจะบินลัดฟ้าจาก ยู เอ อี กลับเมืองไทย เพื่อไปเซอร์ไพรส์เพื่อนๆทีมงานโดยเฉพาะ งานนี้ต้องมีการปลอมตัวกันหน่อยนะคะ แล้วเพื่อนๆจะ react ยังไงบ้าง รอติดตามนะคะ
พี่ไม่ไป
ใครอะ
วันนี้เราจะไปหาซื้อของฝากเพื่อนๆกัน
ฝากเพื่อนๆครับ ใช่ครับผมดีใจมากเลยครับผมจะได้กลับเมืองไทยแล้ว
เก๋อ เย้ปะ
โอเคนะครับตอนนี้เราก็มาถึงห้างแล้วนะครับตอนนี้ผมอยากซื้ออะไรให้แบบอะไรปิดอะไรแบบให้เพื่อนๆนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยดาก้าก็จะพยายามเลือกของที่คิดว่าเพื่อนๆน่าจะหาไม่ได้จากที่เมืองไทยใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ เฮ้ยแม่ครับดูสิครับโลออนรสสตรอเบอรี่โหแปลกดีอะครับ
ไม่เคยเห็นเนาะกลิ่นสตรอเบอรี่
ในไซส์เล็กครับ
เดี๋ยวไปแล้วแตกด้วยเนาะไม่ไหวเนาะ
นี่ครับ
เฮ้ยโกแก่บางกอก Bangkok Mix แต่ไม่เคยเห็นที่เมืองไทยเลยอะ
ไม่เคยเห็น
แต่แม่ว่าเขาคงอยากกินอย่างอื่นมากกว่าเราสามารถหยิบมาปั่นถั่วได้เลยนะคะเนี่ยปั่นกันสดๆ
You want more?
อันนี้เป็นช็อกโกแลตกับถั่วนะคะ อืม สวัสดีครับดาก้า
สวัสดีครับ
เย็นนี้ดาก้าจะไปไหนครับ
อ่าไปเมืองไทยครับ
กลับไปเมืองไท
ใช่ครับ
ย
เก็บกระเป๋าพร้อมเดินทางแล้วไปสนามบินกันเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็มาถึงไทยแล้วนะครับและตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะไปเซอร์ไพรส์เพื่อนครับ
ตอนนี้เวลากี่โมงครับ
ใช่ ตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงห้าสิบครับ
เดี๋ยวเราไปเซอร์ไพรส์เพื่อนเพื่อนกันเนาะ
ใช่ครับแต่เราก็ต้องมีแผนนิดนึงนะครับ
โอเค
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับผมพี่นิวเนี่ยก็กำลังจะเดินทางไปที่บ้านของดาก้านะครับเพราะว่าตอนนี้พี่นิวเนี่ยเอาอุปกรณ์นะที่จะไปให้ดาก้าปลอมตัวมาเซอร์ไพรส์น้องๆในกองถ่ายวันนี้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยกองถ่ายก็ยังถ่ายกันอยู่ปกตินะแต่ว่าพี่นิวเนี่ยจะปลีกตัวออกมาเพื่อเอาอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยไปให้ดาก้าปลอม้ตัวนะครับผม
ใช่ครับ โอ แล้วอุปกรณ์นี้มีอะไรบ้างครับพี่นิว
อุปกรณ์เหรอก็จะมีหมวกกันน็อกนะครับถุงมือ นะครับ แล้วก็จะมีหมวกอีกชั้นหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็จะมีเสื้อแจ็คเก็ตด้วยนะครับ
ว้าว โอ้โฮ
แต่จริงๆพี่นิวกับพี่นพนี่เราแอบตื่นเต้นกันเหมือนกันนะแต่ว่าทำไงได้เพื่อแบบอยากเซอร์ไพรส์น้องๆในทีมงานนะครับ
ได้ค่ะ
พี่นิวจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศกองถ่ายในวันนี้นะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ซึ่งตอนนี้ทุกคนยังไม่มีใครรู้นะครับ วันนี้จะมีตุ๋ยนะครับ แล้วก็มีอับดุลนะครับ วันนี้ แล้วก็มีพี่นพสุดหล่อของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็มีพี่แฮมนะครับผม อันนี้จะเป็นเดือนโรงเรียนนะครับ นี่จะเป็นฮาริสนะครับผม ตอนนี้นะครับพี่นิวเนี่ยก็ได้เอาชุดเนี่ยที่จะให้ดาก้าปลอมตัวเนี่ยไปให้ดาก้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยดาก้าก็กำลังจะเตรียมตัวเพื่อที่จะเดินทางมาที่กองถ่ายนะครับ แต่ว่าข้างหลังพี่นิวเนี่ยก็ยังมีการถ่ายคลิปกันอยู่ปกตินะครับ ซึ่งยังไม่มีใครรู้นะครับ ตอนนี้จะมีแค่พี่นิวนะครับกับพี่นพที่เป็นตากล้องนะครับ ที่รู้นะครับว่าตอนนี้ดาก้ากำลังจะเดินทางมาที่กองถ่ายนะครับ
ตอนนี้ดาก้ามาถึงที่เกษตรแล้วนะคะ พี่นิวค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่นิวให้พี่นพเนี่ยพาเด็กๆไปถ่ายที่อื่นก่อน ดาก้าก็ตื่นเต้นเมื่อคืนนอนน้อยมากเลยนะคะพี่นิว เพราะว่าเครื่องกว่าจะออกก็ตีหนึ่งกว่าละ นอนน้อยมากแต่ดาก้าตื่นเต้น โอเค ถ้างั้นดาก้ามาแปลงร่าง ถ้าเพื่อนๆช่างสังเกตนะ เพื่อนๆอาจจะเห็นอะไรบางอย่างแล้วรู้ว่าเป็นดาก้าก็ได้นะ อาขาหรือว่ารองเท้า หรือกางเกง พี่นิวว่าเขาจะจำได้ไหม
เสียงดาก้าจำได้แน่ เพราะว่าเป็นเขาเรียกเขาเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์
เหรอ อ๋อเหรอคะ
เรื่องการพูดแล้วก็เสียง
อ่า
จำได้แน่นอน
เมื่อกี้ซ้อมมาจะได้ไม่ตะกุกตะกัก จะได้แบบเออเขาถามอะไรจะได้ตอบได้
แล้วก็มีเสื้อแจ็คเก็ตด้วย
อือหือ
วันนี้ดาก้าจะรับบทเป็นแกร็บหนึ่งวัน
อ่า เดี๋ยวดาก้าจะเอาพิซซ่าไปส่งให้เพื่อนๆนะ แล้วดาก้าจะนั่งรอเพราะว่าพี่นิวบอกว่าด้านล่างดาก้าไม่เนียน
ไม่เนียน ใช่ไม่
ไม่เนียน
คือถ้าทุกคนเห็นเนี่ยจะรู้เลยว่าเป็นดาก้าแน่นอน
โอเค ถ้างั้นนั่ง แล้วก็ใส่หมวกพลางแต่ครึ่งบน
ใช่ครับผม
โอเค
มาเดี๋ยวเราแปลงร่างกันเลยครับดาก้าใส่หมวกนี้ก่อนก็ได้ครับใส่ได้เลยใส่ได้เลยไม่เป็นไรของใหม่ครับอันนั้นอ่าหมวกกันน็อกโอเค
ป่ะ
อ่ะแล้วก็ติดค้างนิดนึงติดค้างแต่ว่าจะใส่เลยเหรอแม่โบจะร้อนไหมกว่าพิซซ่าจะมา
อือหื อ เออ ใช่เนอะ
รอก่อนรอก่อนอ่ะงั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปดูแลกองถ่ายตรงนั้น
รอก่อนได้เลย โอเคแล้วเดี๋ยวโบโทรหา
เดี๋ยวถ้าแผนอะไรเรียบร้อยโทรแล้วผมจะแกล้งบอกเดี๋ยวเฮ้ยพิซซ่ามาแล้วทุกคนเราไปกินข้าวกันอ่าโอเค
โอเค โอเคได้ เดี๋ยวโบโทรหา
เพราะงั้นเดี๋ยวผมกลัวเด็กๆจะอยู่จะแวบเดินมากัน
โอเค โอเค ได้ งั้นฝากพี่นิวนะคะ
ได้ครับบ๊ายบายครับ
ขอบคุณค่ะ
ปลอมตัวอยู่นะครับ
ปลอมตัวอยู่ใช่ไหม
คน ปลอมตัวอยู่ครับ
อ่า นี่พิซซ่ามาส่งแล้วนะคะ โอ้โห
เอ้ยผมลืม
ใส่แว่นเพราะว่าพี่นิวบอกว่าไม่งั้นจะเห็นสายตาคู่นี้
ให้มันเนียนเนียนครับ
โอเค
โอเคไหมครับ
อ่าดาก้าไปนั่งอยู่นั้นนะครับ
แล้วแล้วแม่บอกว่ามันดูออกปะครับ
ไม่ออกไม่ออกได้อยู่นะ แม่โทรหาพี่นิวแป๊บหนึ่ง นี่เขาเดินมาแล้วก็จะเห็นงี้นะคะ เดินมาเห็นไรเดอร์คนนี้มาส่ง
แล้วผมต้องถอดแหวนก่อนนะ
ค่ะ ต้องถอดแหวนลูกเดี๋ยวอับดุลจำได้
แหวนในกระเป๋านั่นนะ
ได้ครับ นี่อับดุลให้แหวนดาก้านะคะ ต้องถอดออกก่อน
เนียนปะ
ดีดีเนียนเนียนเนียน ดูไม่ออกหรอกดูไม่ออกว่าเป็นดาก้า บิดเสียงนิดนึง อย่าทำเสียงให้เป็นตัวเอง แม่ไปซ่อนก่อนเพราะเขาเห็นแม่เขาจะจำได้ แม่ไปซ่อนหลังต้นไม้ก่อน พี่ไรเดอร์คะ ถ้าเขามาไอหน่อย แม่จะได้รู้สัญญาณ อ่า โอเค ครับ
นะครับแล้วผมจะพูดยังไงให้ถอดหน้ากาก
ไม่ต้องถอดลูก พูดไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะจับได้
อ๋อแม่ว่ามันเนียนปะ
เนียนสิเนียน
สวัสดีครับ วันนี้นะครับพวกเรานะพี่นิวนะจะพามาดูบรรยากาศในกอง ตอนนี้เราเพิ่งพักเที่ยงใช่ครับพี่นิวจะพาน้องๆไปกินข้าวเพราะตอนนี้หิว หิวไม่หิวดูพุงพี่นิวดินี่ขนาดไม่หิว
มาแล้วแม่เห็นนะแม่หลบก่อนนะ
วันนี้พี่นิวเนี่ยสั่งพิซซ่าฮัทนะครับมาให้น้องๆกินตุ๋ยชอบไหมพิซซ่าฮัท
อะไร
วันนี้เรามีพิซซ่าฮัทนะครับผมแต่ว่าตอนนี้พี่ไลแมนน่าจะมารอนานแล้วแหละ
หิวกันไหมแต่หิวมาก
โอเค ใครมีแบงค์ย่อยบ้าง
อ่ะอ๋อยังไม่ได้จ่ายตังค์ใช่ไหมครับ
จ่ายแล้วไปเอาก็ได้
พี่พี่จ่ายได้ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้พี่โอนจ่ายไปเหรอ
โอนแล้วโอนแล้วโอนแล้ว
โอ้พันพันห้าร้อยสามสิบครับ
พันห้าร้อยสามสิบ เดี๋ยวจะพี่โอนไปแล้ว
โอนไปแล้วเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อ พันห้าร้อยสามสิบอะครับโอ้โหแพ็คใหญ่เลย
แม่โบจะว่าไม่ได้กินเยอะ แต่ว่าเมื่อกี้ในในในบิน อ๋อเอานี่มันรวมค่ารถแล้วนี่ใช่ไหมครับอ่ะพวกเรากินข้าว
โอเคครับ
โอเคครับ
นั่นไงว่าแล้ว
อ้าวพี่ไม่ไป
ใครอ่ะ
เดี๋ยวพี่นิวขอถอดหมวกให้ไรเดอร์ก่อนเพราะว่าเหงื่อ
ใส่ไรเดอร์อยู่ทำไมไรเดอร์ใส่ชุดนักเรียนเลย
แล้วตุ๋ยที่บอกว่าแล้วคืออะไร ว่าแล้วคืออะไร
ผมคิดไว้แล้วว่าเอ้ยทำไมเสียงแปลกๆแล้วรองเท้านักเรียนเอ้ยเออเอ้ย
เออใช่จริง
จัดเลยไรเดอร์
มีใครรู้บ้างว่าเป็นดาก้า
ตอนแรกผมก็คุ้นๆอยู่
รู้เพราะอะไรคะ
รู้ว่ารองเท้านักเรียนครับ
อ๋อรู้เพราะรองเท้า
เพราะเสียงผมมาค่อยๆรู้ทีละอย่างเลยเริ่มจากรองเท้าจนเห็นไอ้เสื้อตัวเนี้ย
ซึ่งจริงๆคลิปนี้นะพี่นิวนะครับแล้วก็พี่นพแล้วก็แม่โบเราวางแผนกันมาเกือบเดือนแล้วนะครับ
อันนี้คือผู้สมรู้ร่วมคิดใช่ไหม
คิดถึงนะคิดถึงสองเดือนนี่ก็โอ้โหก็นานเหมือนกันนะแต่ว่าก็จริงมันก็แป๊บเดียวนะจะพูดยังไงมันนานหรือแป๊บเดียว
มันก็นานแต่มันแป๊บเดียวในความรู้สึก
เหมือนกันเลยนะก้าเมื่อคืนแบบ flight ออกจากที่นู่นตีหนึ่งครึ่งพ่อหลุยบอกให้มาพรุ่งนี้นะแล้วก้าบอกไม่เอาคิดถึงมาก
เขาไม่ยอมบอกผมด้วยนะเขาไม่ยอมทักไอจีมาบอกผมด้วยนะเออว่าเราจะกลับไม่มีการบอกมาเลย
อย่าว่าแต่ตุ๋ยเลยนะขนาดฮาริสนะเล่นเกมกับดาก้าทุกวันฮาริสยังไม่รู้ฮาริสบอกว่าเมื่อวันอยู่พี่ดาก้าบอกวันนี้ผมต้องเลิกเล่นแล้วครับฮาริสนั่ง stun อยู่พักหนึ่งนะเอ้าทำไมพี่ดาก้าปกติเล่นได้ถึง สามสี่ ทุ่ม
ใช่
ไปทานพิซซ่ากันเดี๋ยวดาก้ามีของมาฝากด้วย
โอ้
ขอบคุณครับ
เมื่อวานตอนที่เห็นพนักงานส่งพิซซ่าพี่แฮมรู้ไหมว่าเป็นดาก้า
ไม่รู้ครับ ตอนนั้นผมงงครับ เพราะว่าพิซซ่าเนี่ยมันวางพร้อมใบเสร็จใช่ไหมพี่นิวอ่ะเดินไปแล้วถามว่าพิซซ่านี่กล่องเท่าไหร่ครับ
อ่ะฮะ
ดาก้าก็ตอบกลับมาว่าพันห้าครับ ทั้งทั้งที่พี่นิวก็บอกว่าโอนจ่ายไปแล้ว ผมก็เลยงง เอ๊ะ จะมาเก็บเงินอีกเหรอพันห้าเลยเหรอ ผมงง ผมก็เลยเดินไปดูใบเสร็จ แล้วใบเสร็จมันเขียนพันหนึ่งร้อยกว่าบาทใช่ไหมผมก็ เอ๊ะ แล้วไรเดอร์คนนั้นก็แบบ ครับ ครับ อ๋อเก็บแล้วเหรอครับเดี๋ยวผมจะไปแล้วนะครับ โอ้ยไรเดอร์คนนี้แบบเพิ่งฝึกงานแน่เลยอะไรอย่างเงี้ย ประมาณเด็ก สิบเจ็ดอ่ะ ผมคิดอ่ะ
อ๋อ
แล้วก็เดินออกไปสักพักหนึ่งเอ้ย เริ่มไม่ใช่แล้ว ผมเห็นเสื้อปิ้นออกมา เสื้อสีขาวที่ดาก้าชอบใส่อะแล้วผมก็มองไปตรงต้นไม้เห็นแม่โบ ตกใจมากตอนนั้นอะ
พี่นิวกับพี่นพก็เนียนมากนะ ส่งเสียงมาตั้งแต่ตรงนั้นเลยนะว่าให้รู้
ตอนเดินมาผมชวนพี่นพบอกพี่นพเดี๋ยวเราแกล้งถ่าย vlog กันละกันแล้วบอกว่าพ่อหลุยสั่งให้ถ่าย แล้วเราพยายามพูดเสียงดัง ๆ เพื่อให้แม่โบกับดาก้ารู้ตัวจะได้เตรียมตัวรอ ก็เนียนอยู่นะเพราะแต่ละคนก็ไม่รู้นะจำไม่ได้แต่ว่าผมอ่ะเกือบจะหลุดขำตอนหันมาเห็นดาก้าดาก้าพันห้าครับแล้วไลแมนไลแมนนั่งกอดอกนั่งก้มหน้ายักหัวคือผมไปต่อไม่เป็นเลย
คนก็เงียบหมดไม่มีใครพูดด้วยไม่ไม่พูดยังไง
อับดุลเห็นไรเดอร์มาส่งพิซซ่าแว็บแรกคิดว่าอะไร
ก็สงสัยนะทำไมไรเดอร์มันใส่อย่างงี้ใส่อะไรเยอะมากแบบหมวกกันน็อกแล้วก็เห็นแว่นแล้วก็เห็นเม็ด
อ๋อ
แล้วก็พยายามทำเสียงเข้มคือแบบไม่เนียนไม่เนียนไม่เนียนไปเรียนมา
รู้ได้ไงว่าเขาเก๊กเสียงอ่ะ
เสียงเขาดูแบบเด็กแล้วเขาก็ทำแล้วก็อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เสียงเขาเด็กแล้วมาจับได้ตอนไหน
ตั้งแต่แรกเลยมั้งผมยืนจ้องแล้วแต่ก็หันมาเหมือนจะยิ้มให้ผมแบบก็เริ่มสงสัยอยู่ตอนแรกผมเห็นแม่โบด้วยแต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นแม่โบจริงว่าประมาณเจ็ดสิบเต็มร้อยอะ
จริง อ๋อแต่เห็นอับดุลยืนยิ้มยิ้มอยู่อ่ะคิดอะไรอยู่อ่ะ
ผมยิ้มให้ดาก้า
อ้าว
เห็นดาก้ายิ้มให้ผมผมก็เอออันนี้น่าจะใช่นะ
แล้วทำไมไม่เข้าไปทักอ่ะหรือว่าก็ยัง
กล้าเผื่อไม่ใช่ดาก้า
อ๋อเผื่อไม่ใช่
เดี๋ยวโดน
ดาก้ารู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจอยู่ครับดีใจอยู่
แม้กระทั่งบทนะคะที่มีดาก้าแสดงวันนี้ก็ไม่มีชื่อดาก้านะคะเพราะว่าพี่นพเนียนมาก
ได้บทจริงอยู่นี่ครับ
อ๋อบทจริงอยู่นั่นเพราะฉะนั้นทุกคนก็เลยไม่สงสัยเมื่อกี้ทุกคนจับได้เพราะว่าดาก้าโกงราคาบอกราคาผิด
จากพันหนึ่งเป็นพันห้า
เออ
อะไรสี่ร้อย
โอเคครับอันนี้ก็ดาก้าซื้อมาฝากพี่นิวใช่ไหมครับ
ครับจาก ยู เอ อี ครับ
สวยมากดาก้ารู้ใจนะเพราะพี่นิวเป็นคนที่ชอบใส่หมวกถามว่าทำไมถึงชอบเพราะว่าพี่นิวหัวล้านนะครับน้องๆผมหัวล้าน
ไม่ได้ไม่ได้เอามาเลย
สวยสวยถูกใจมากขอบคุณครับขอบคุณแม่โบครับ
ค่ะอันนี้เป็นสัญลักษณ์นกประจำชาติของเขาค่ะ
สวยมาก
พี่นกแกะดู
อ๋อ
พี่นกกินขนมเด็กๆค่ะ
อุ้ยภาษาอาหรับด้วย
แกะดูซิว่าคืออะไร
ตื่นเต้นแต่ถุงสวยมากเลยครับปึ๊บเฮ้ยน้ำหอมเหรอครับ
อาหรับ
โอ้ขอบคุณครับ
ค่ะ
สีทองด้วยได้ใช้น้ำหอมสีทองเหมือนกับแม่โบกับดาก้าเลย
ใช่แล้ว
กลิ่นอะไรครับเนี่ย
โคโค่ชาแนลเขาจะมีแบบกลิ่นหลักๆที่คนแถวนั้นชอบ แล้วก็บวกความเป็นปริศนาเข้าไปของทุกกลิ่น ได้อะไรเป็นของฝากบ้างครับ
อันนี้คืออะไรไม ไม่รู้ครับ
อินทผลัม
ที่มันเป็นสีดำๆแล้วมันก็จะมีอะไรอยู่ข้างในวะ
เป็นเดทแล้วก็มีอัลมอนด์ถ้าดับดุลมาจากประเทศแถบอาหรับก็เลยซื้อขนมแบบนี้มาฝากเนาะแล้วมีอะไรคะ Arabic coffee
กาแฟครับอ๋อ
กาแฟกาแฟแบบชาวอาราบิกเนาะ
แล้วก็อันนี้คือ
สบู่กลิ่นไม้กฤษณาเป็นกลิ่นที่ชาวอาหรับชอบมาก
เขาเรียกว่าอูด
ใช่เขาเรียกว่าอูดกลิ่นอูด
ออกเสียงว่าอูด
ชอบไหมคะ
ชอบครับชอบผมชอบกลิ่นนี้มากแล้วก็ทิชชู่เปียกกลิ่น
หอมมาก
อูดอูด
ไปหาซื้อมาประมาณสามห้างเขาบอกแม่ต้องหามาให้ได้ก่อนกลับนะ
ครับแม่โบ
ตอนทำแม่โบ
ครับ
วันนี้มีงานเกษตรแฟร์พอดีนะคะดาก้าขอไปเดินเล่นกับเพื่อนๆ
ลูกพี่ดูน้องเป็นน่าจะเป็นร้อยวิวได้อะ
อ๋อขอบคุณครับ
ขอบคุณแฟนคลับนะคะที่เดินเข้ามาทักทายตลอดเลย
เฮ้ยอับดุลเปิดเหรอ
โดนมาเมื่อกี้
โดนมันโดนฝั่งเนี้ยมันโดนฝั่งเนี้ย
อ๋อ
มันโดนอ่ะ
ของดาก้าได้เลยครับ
อันนี้มาครับ
โอ้แล้วของพี่แฮมอ่ะอับดุลปาโดนป่ะ
ไม่โดนมันโดนแต่มันไม่แตก
อะไรนะ
ไม่ได้ครับ
ยืนสาวน้อยตกน้ำครับผมปลาตุ๊กตาหลุดได้เลยดูดูว่ายังไงเรียบร้อยอย่างนี้ได้แล้วครับตัวใหญ่ดูก่อนเดี๋ยวพี่ปลาดูขอยืมก่อนดูนะครับเพื่อไป
ทำไมไม่ได้อะ
รั้วใหญ่โอ้โหอย่างนี้ได้เลยรั้วใหญ่ว่ายังไงได้ไหมโอ้ยตรงนั้นแหละออกเลยหน่อยว่ายังไงว่ายังไงได้ไหมเรียบร้อย
เห็นจากคลิปนะคะก็น่าจะรู้ว่าดาก้ามีความสุขขนาดไหนที่ได้กลับมาเจอเพื่อนๆทีมงานนะคะ คราวหน้าอยากให้ดาก้าเซอร์ไพรส์แบบไหน ลองคอมเมนต์มาบอก แล้วอย่าลืมกดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ
ออกมาโจะออกมาโกออกมาโปจริงจริงสิงกันอยู่ตรงนี้อาเธอกับฉันสนุกสนานให้ฮากันไปออกมาลองออกมาลุยออกมาคุยทำได้เต็มใจอยากให้เราทำอะไรที่แห่งไหนก็ขอบอกมาส่งเสียงเข้ามาหน่อย